ฉันพร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อคนที่ฉันรักและพร้อมที่จะพิสูจน์
เหงื่อแตกกันใหญ่ เฮ้ยเพื่อนเราอ่ะเดี๋ยวเราไป
เชียร์ลีดเดอร์ก็ต้องคู่กับนักกีฬาให้มันรู้ซะบ้างว่าฝีมือนักฟุตบอลอย่างต่อ
เดี๋ยวซ้อมกันก่อนคุยคุยกันเรื่อง
เจ้าของฉายาโฟนันโดต่อเลสมันเป็นยังไง
ต่อ
อืม
ทำไมจู่ๆลงเล่นบอลนะเห็นก่อนหน้านี้ไม่เคยสนใจกิจกรรมปีหนึ่งเลย
อ๋อพอดีว่า เราอยากทำอะไรเพื่อคณะบ้างอ่ะ
อ๋อ
อืม งั้นเรา ขอตัวไปซ้อมก่อนนะ
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สู้
สู้ โอ้โห อะไรก็จะแพ้ไปซะทุกอย่างเลยเนี่ยแค่สองวัน
ถ้าจะชนะบาร์ซ่า ต้องใช้สี่สามสาม เชื่อเราดิ
เย้ จริงด้วยว่ะ ขอบใจนะเว้ย
ไม่เป็นไร เออเราชื่อบิ๊กนะเรียนหมออ่ะ
เฮ้ยเราก็เรียนหมอเหมือนกัน
เฮ้ยจริงดิ ไม่คิดว่าจะมีคนเรียนหมอมานั่งร้านเกมเหมือนกับเรานะเนี่ย ถ้าเบื่อมาเจอกันสักตาเปล่า
เฮ้ยพูดอย่างนี้ต้องเจอกันสักหน่อยแล้ว แต่บอกก่อนนะว่าเราใช้แมนยูนะ
เฮ้ยเด็กผีเหมือนกันเลย เราสองคนนี่ชอบอะไรเหมือนกันเลยเนาะ
ฮัลโหล ว่าไงขนมผิง
ต่อทำอะไรอยู่ ยุ่งหรือเปล่า
อ๋อไม่ยุ่งมีอะไรเปล่า
เราอยากยืมรายชื่อมูเก้ที่จะสอบพรุ่งนี้ได้ไหมพอดีเรามัวแต่
อ๋อได้ดิได้ได้
ขอบใจ ขอบใจต่อมากเลย เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน
โอเคโอเค เออเพื่อนสามครับ ขอยืมสมุดเลคเชอร์หน่อยดิ เออให้เราเลี้ยง หมูกระทะก็ได้ ชาบูก็ได้ทะเลเผาก็ได้อะ
คิดว่าเราเห็นแก่กินมากนะเหรอ
อืมอืม ใช่แต่ไม่ใช่ใช่ปะเฮ้ยสามเราจำเป็นต้องใช้มันจริงๆนะขอร้องขอร้องขอร้องให้เราทำยังไงก็ยอม
มันเลยเวลานั้นไปแล้วล่ะ
เลยเวลาอะไรเนี่ยอีกนิดนึงจะเลยแล้วเนี่ยนะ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 ขอร้องขอร้อง
รู้ไหม ตั้งแต่เราโดนแกล้งตอนประถมอะ เราก็โดนเพื่อนล้อตลอดเลยอะ เราคิดว่านายเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลกเลย แต่พอมาเจอนายที่นี่ เราคิดว่านายจะเปลี่ยนไปแล้ว คิดว่านายอยากเป็นหมอ อยากช่วยคนอื่นเหมือนกับเราอะ จริงๆนายไม่ได้เปลี่ยนไปเลยอะ แค่แค่พูดขอโทษกับสิ่งที่นายทำผิดไปเนี่ยนะ แล้วยังไม่ยอมรับว่าเราเป็นเพื่อนกันอีกอะ นายนี่มันแย่ยิ่งกว่าที่เราคิดอีกว่ะ
สามกูขอยืมหน่อย กูกู
เฮ้ยเนิร์ด เอาเลคเชอร์นายมาให้พวกเราดูหน่อยดิ
คนมาจากโรงเรียนเดียวกันอ่ะเนิร์ด ของแค่เนี้ยอย่ามาทำเป็นห่วงของได้ปะ
เนิร์ดจะให้ไม่ให้
เร็ว
เฮ้ย มายุ่งอะไรด้วยวะ
เราเป็นห่วงผู้นายสามคนนะเว้ย
นี้จัดสักหน่อยเฮ้ย ใจร้อนใจร้อนแกคุณตีนะ
เอาเป็นว่าเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่าไหม
เฮ้ยต่ออย่าเลย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น กูเป็นห่วงพวกมึงจริงนะเว้ย มึงรู้อะไรเกี่ยวกับไอ้สามมันเนี่ย
รู้อะไรวะ
เฮ้ย เห็นเนิร์ดอย่างนั้นน่ะ แม่งมันเล่นของนะเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมั่วแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูสาบานได้เลย ไม่เชื่อมึงดูนี่ดิ เห็นปะ ดูนี่ดิ
ไหนวะ
ใกล้ไป
เนี่ยกูโดนมันเสกตะปูใส่นะเว้ย ทนอยู่นานเลยกว่าจะหาคนที่มีอาคมเอามันออกได้เนี่ย
ใช่
ก็ทรมานเลย
เชี่ย ไอ้เนื้อมันเล่นของแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เฮ้ยไม่ใช่แค่นี้นะเว้ย
ยังมีอีกเหรอวะ
เออดิ กูอ่ะ ยังเห็นมันคุยกับผีเรือนไทยนะเว้ย
ลุกเลยว่ะ เฮ้ยแล้วเฮ้ยแล้วแล้วแล้วพวกกูต้องทำไงวะกูไม่อยากโดนมันเสกของใส่อ่ะ
มาง่ายเลยเอามา
นี่นายไปทำยังไงเนี่ย
เฮ้ยเรื่องเล็กน้อยอย่าไปสนใจเลย เอาเป็นว่าพวกมันไม่กล้ามาหือกับนายอีกแล้วแหละ คิดซะว่าเรา ขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นตอนประถมแล้วกันเนาะ
ขอโทษเหรอ
อืมขอโทษไง ก็เพื่อนกันก็ขอโทษไม่เห็นแปลกเลย
นี่ทำว่าอยากได้สมุดเลคเชอร์ปะเนี่ย
มันจะอย่างนั้นมั้ง
นะ ได้ยินแค่นี้เราก็ดีใจแล้ว
เฮ้ย ตกใจมากนะเพื่อน นี่จะรีบเอาไปให้หญิงนะเนี่ยถ้าไม่เห็นว่าเป็นเพื่อน เราไม่บอกกันเนี่ย
ว่าแล้ว
งั้น เราไปก่อนนะเรารีบอะบ๊ายบายไปก่อน
อ่าพอดีเราได้ยินมาจากเพื่อนอะว่าขนมผีได้เลยชื่อมูเก้พอดีเราอ่านจบแล้วอะ
วันนี้ขอบคุณนะ
อ๋อแล้วเราก็มีสรุปเนื้อหาสำคัญสำคัญที่น่าจะออกสอบไว้ด้วยนะ
งาน Hell Night ที่จะมาถึงนี้ ทางรามาของเราจะจัดงานหนึ่งซุ้ม โดยธีมของซุ้มเราเนี่ยจะเป็นธีมงานวัด
นี่มีสาวน้อยตกน้ำมาดิ
ต้องใช้คำว่า หนุ่มน้อยตกน้ำ ที่ต่อทำแบบนี้ ผู้หญิงเขาไม่ขำด้วยหรอกนะ หนูก็รู้สึกยังไง ชอบหรือไม่ชอบ
สวัสดีค่ะ เจี๊ยบรณาก้องธรณินนะคะ ตอนนี้เป็นแพทย์ประจำบ้านปี สาม อยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีสาขาภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินนะคะ สาเหตุที่เลือกเรียนแพทย์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ เพราะว่าที่รามาธิบดีเนี่ยเป็นสถาบันผลิตแพทย์ชั้นนำแล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็การเรียนการสอนเนี่ยไม่ได้ต้องเคร่งขรึมหรือว่าชีวิตหายไปกับการเรียนทั้งหมด สามารถปล่อยให้เรามีชีวิตด้านอื่นได้ด้วยค่ะ สามารถทำให้เราเป็นคนที่ครบด้าน มีอาจารย์ที่น่ารักคอยให้คำปรึกษาได้เหมือนเพื่อนอีกคนนึง สามารถคุยกันได้ด้วยเหตุผลทุกเรื่องค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะกับตัวเอง แล้วก็ทำให้เจี๊ยบจบเป็นหมอในทุกวันนี้ค่ะ ส่วนน้องๆนะคะ ถ้าเกิดใครที่อยากจะเรียนแพทย์นะคะ ก็ถ้าเกิดคิดว่าตัวเองเรียนไม่เก่งหรืออะไรเงี้ย ขออย่างเดียวค่ะ ถ้ามีความตั้งใจจริง พยายามทำให้ได้ สุดท้ายถ้าเราสู้ไม่ถอยเนี่ยสิ่งที่เราต้องการก็จะสำเร็จเองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวค่ะ ขอแค่ความตั้งใจที่มีอยู่จริงเท่านั้นพอค่ะ
อย่าเอาเรื่องนี้มา แค่คิดว่าเธอจะจากฉันไป แทบยืนไม่ไหวหมดแรงมันแทบ